เรียนอาจารย์นักศึกษาทุกท่าน วันนี้โครงการเตรียมความพร้อมบัณฑิตเข้าสู่ระบบ Exit Exam การจัดการทรัพยากรมนุษย์ ได้รับเกียรติจาก ดรสมชาย เจริญวรเกียรติ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีสาขาวิชาออกแบบอุตสาหกรรม จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ปริญญาโทสาขาสถาปัตยกรรม การพัฒนาที่อยู่อาศัยที่สำคัญจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และปริญญาเอกสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประสบการณ์ทำงานโดยย่อ ธุรกิจของเล่นบริษัทผลิตภัณฑ์ไม้ ตำแหน่งหัวหน้าส่วนออกแบบ ศูนย์ร้านถ่ายเอกสาร บริษัท ดับเบิลเอ Copy Center ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ดับเบิลเอ ธุรกิจค้าปลีกก่อสร้าง บริษัทซีเมนต์ไทยมาร์เก็ตติ้ง ตำแหน่ง Design and Marketing Manager ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ค่อยได้สอนเรื่องพวกนี้ที่ไหน แล้วอันนี้เป็นความรู้ที่พวกคุณเนี่ยจะไม่ได้เจอที่ไหนด้วย มันคือประวัติศาสตร์ของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ พวกคุณเรียนทรัพยากรมนุษย์ไหม คุณรู้ไหมว่าทรัพยากรมนุษย์มันสำคัญยังไง แล้วมันจะไปยังไงในอนาคต แล้วพวกคุณจะต้องไปทำอะไร คุณรู้ป่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นที่เดียวที่จะรู้ว่าอนาคตมันคืออะไร แต่สิ่งสำคัญที่สุด คุณต้องรู้ว่าอดีตมันคืออะไรก่อน เพราะคุณถ้าคุณไม่รู้อดีต คุณจะไม่สามารถมองอนาคตได้เข้าใจใช่ไหมฮะวันเราจะมาเรียนกันวันนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเรียนวันนี้ อันแรกก็คือเรื่องของวิวัฒนาการด้านการบริหารด้านทรัพยากรมนุษย์ รู้ไหมก่อนที่ปัจจุบันมันจะเป็น เอช อาร์ ดี เอช อาร์ เอ็ม มันเคยเป็นอะไรมาก่อน แล้วมันเป็นเพราะอะไร ถ้าพวกคุณรู้เรียนรู้จากรากเหง้า คุณจะเข้าใจว่าธรรมชาติของสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงต่อไป ในอนาคตอาจจะไม่มี เอช อาร์ ดี เลยนะ เพราะทุกคนไม่ทำงานแล้ว ไม่มีไม่ต้องมีที่ทำงานถูกป่ะ ทำงานได้เองอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้เหมือน Google แล้วพวกคุณจะทำอะไร มองภาพตัวเองจบ เอช อาร์ ดี ไปบางบริษัทไม่ต้องการ เอช อาร์ แล้วใช้ เอช อาร์ ข้างนอก คุณเหลืออะไรต้องทำบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้และรู้ว่าถ้าคุณจะต้องจบไปจบด้านทรัพยากรมนุษย์ คุณจะต้องรู้อะไรบ้าง เพราะถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิม ไปเป็นเจ้าหน้าที่หาคนฮะไม่มีทางแล้ว เดี๋ยวนี้คุณหาคนคนแบบไหน เขามีแต่ approach เข้ามาหาคุณถูกป่ะเพื่อจะมาสมัครงาน คุณไม่ต้องไปหาเขา แต่มันจะทำยังไงนี่แหละ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพอหาถึงเวลาปั๊บ เมื่อคุณเข้าไปทำงานแล้วคุณต้องอยู่กับคน คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนี้เราทำงานกับเขาแล้วเราจะชนะ เราทำงานกับเขาแล้วเราดีทำไมเราทำงานกับคนนี้แล้วไม่สนุกทำไมทำไมทำไมมันจึงเป็นคำถาม แล้วจะทำงานยังไงให้ได้ดีที่สุด เจอคนที่ดีที่สุด หน้าตาแบบนี้คบได้ไหม ไม่ต้องอะไรดูวันเดือนปีเกิดแล้วก็รู้แล้วว่าคนคนนี้เราจะทำงานกับเขาได้หรือเปล่า อันอีกอันหนึ่งคือหลังจากที่คุณได้คนแล้ว จะรักษาเขายังไง คนบางคนมาทำงาน จบวิศวะ แต่ถนัดไฟแนนซ์แต่เรียนวิศวะ เพราะว่าตอนนั้นตามเพื่อน เรียนเพราะตอนนั้นฮิตมาก คนบางคนจบหมอ แต่ไม่ได้ทำหมอ เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นเราจะทำลงคนเหล่านี้ได้ยังไง ให้เขาอยู่ คุณจะรู้ได้ไงว่าเขาเก่งอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาดูกันว่า วิวัฒนาการด้านทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันสำคัญยังไง ดูขั้นแรกนะครับ ถ้าคุณชีตอันนี้ไม่มีเผยแพร่นะ เก็บเอาไว้ นี่คือชีตที่อาจารย์ทำวิจัย เราจะมาดูว่าอันแรกเลยคำว่า process oriented คืออะไร process คืออะไรทำอย่างเดียว สมัยก่อนทรัพยากร พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หาคนมาทำโรงงาน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะถูกไหมคุณจะผลิตในสมัยก่อนเมื่อ ห้าหกสิบ ปีหลังสงครามโลก เสื้อผ้ามันจะเป็นแบบนี้ไหม มันเป็นแค่แบบเดียว pattern เดียวถูกไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่คือ process oriented คนไม่ต้องมีความรู้แต่หาคนมาเพื่อสร้างงาน เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนจึงไม่ต้องเรียนหนังสือไง เพราะตัวเองไม่ต้องมีความรู้คนสมัยก่อนเสื่อผืนหมอนใบ ไม่มีความรู้เข้าโรงงานทำงานในโรงงาน หน้าที่คือเข้าไปที่เครื่องจักร แล้วก็ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก จึงกลายเป็น process ผลิตอย่างเดียว งงไหม สมัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว คุณคิดว่าชีวิตเรามีเทคโนโลยีมากมายไหม ถูกไหม เลี้ยงไก่ กินไก่ ทอดไก่ ต้มไก่ จบแล้ว แต่ปัจจุบันไก่มีเยอะแยะไปหมดถูกไหมทำอะไรได้ต่างๆมากมาย จึงกลายเป็นว่าสมัยก่อนคนที่เราต้องการเอามาแค่เป็นแรงงาน คุณเป็นเจ้าของโรงงาน คุณไม่ต้องมีเยอะแยะ คุณต้องการผลิตอันนี้เอาคนมา fill เข้าไปในเครื่องจักรจบ เรียกว่า process oriented ต่อไปเริ่มมีวิทยาศาสตร์เข้ามา วิทยาศาสตร์ที่เข้ามาแล้วสำคัญที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม เครื่องจักรไอน้ำมันทำให้เครื่องจักรเกิดขึ้นแล้วทำงานได้เร็วขึ้น การผลิต process oriented จากชนบท เข้ามาในโรงงานที่มีเทคโนโลยีมีเครื่องจักรทำให้สามารถผลิตได้เยอะขึ้น มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะพอมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง จากเดิมมีแต่คนงาน ก็เริ่มมีเทคนิคเทคนิคตำแหน่งต่างๆ ที่ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง จึงกลายเป็น scientific พอเป็น scientific แล้วนั่นหมายถึงว่าเทคโนโลยีต่างๆ เริ่มเข้ามาแล้วใช้วิทยาศาสตร์คนจากไอ้น้ำเดี๋ยวอาจารย์จะบอกแต่ละยุคด้วยว่าอะไรเป็นตัวพลิก การบริหารทางด้านบุคคล อันที่สามที่เกิดขึ้นก็คือ human relation approach พอมันมีเครื่องจักรมันจะเกิดการเชื่อมต่อของสายงานละ แต่เดิมผลิตซื้อหน้าโรงงานจบถูกไหม ต่อมาผลิตดีขึ้น มีคนซื้อโรงงาน แต่ต่อไป human approach แล้วเริ่มมีส่วนต่างๆมากขึ้น คุณไม่ใช่ขายขายโรงงานแล้ว คุณต้องไปขายที่อื่น มีการฝ่ายการตลาดฝ่าย marketing ฝ่ายอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้น สมัยก่อนคุณนึกแค่ภาพว่าฉันเลี้ยงไก่ พอไก่ฉันออกไข่ ไข่มาขายที่หน้า ต่อมาฉันเลี้ยงไก่แต่มีเทคโนโลยีมากขึ้น ฉันสามารถขายเนื้อไก่และขายไข่ ต่อมาฉันเลี้ยงไก่ได้เยอะขึ้นเพราะเทคโนโลยีมากขึ้น ฉันก็เริ่มส่งออกแล้ว เห็นปะมันก็เลยเกิดตัวที่เรียกว่า human relation approach เริ่มเชื่อมต่อไปที่คนอื่น และต่อมาก็เป็น behavior scientist ก็ไปเรื่อยละ หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ การพัฒนาบุคคลเป็นไปอย่างกว้าง มี HRM HRD อ่ะเมื่อก่อนเราเรียกอะไร สมัยคุณปู่คุณย่า แผนกบุคคลและธุรการ ไหมเล็กไหม แผนกบุคคลและธุรการซึ่ง บางองค์กรก็ยังมีอยู่นะ องค์กรที่เป็นขนาดเล็กแล้วเป็นองค์กรที่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าของคนเดียวยังเป็นอยู่ นึกออกไหม ไปดิไปเจอแผนกบุคคลและธุรการบุคคลมีหน้าที่อะไรไม่มีหน้าที่อะไรดูคนกับดู การการอะไรนะเก็บกวาดอยู่ในองค์กร ดูแม่บ้านดูพ่อบ้านดูธุรการดูรถ นี่คือหน้าที่ของ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งในอดีตเป็นแบบนี้ แล้วปัจจุบันบางองค์กรเล็กๆก็ยังคงเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นฝ่ายบริหารงานบุคคล พอขึ้นจากแผนกเป็นฝ่ายเห็นไหมเราจะรู้รู้ทันทีที่เราดูนะ เวลาคุณไปสมัครงาน ถ้าเขาบอกว่าแผนกบุคลากบุคแผนกบุคคลและธุรการแสดงว่าองค์กรเป็นไง กระติ๊ดนึงแต่ถ้าเขาบอกว่าฝ่าย บริหารบุคคลคุณจะรู้สึกว่าเป็นไง ใหญ่ขึ้นไหม คำพูดมันทำให้เราเห็นว่าเขามีเทคโนโลยีมากขึ้นไหม แล้วพอขึ้นมาเป็นฝ่ายบริหารทรัพยากรมนุษย์ล่ะ ใหญ่โตโมโหระทึกเลยเห็นป่ะ และขึ้นมาเป็นฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ฝ่ายบริหารทรัพยากรมนุษย์แล้วจนกลายเป็นฝ่ายพัฒนากรพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คุณมองแค่ สี่ห้าตัวนี้ คุณเห็นขนาดองค์กรไหม ใครเห็นขนาดองค์กรบ้าง ยกมือเรียนแล้วต้องเข้าใจ ถ้าผมจะสมัครงานผมไปแผนกบุคคลและธุรการกับอีกคนหนึ่งผมจะไปสมัครงานในฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ขนาดต่างกันไหม เพราะฉะนั้นเวลาคุณสมัครงานกึ๋นคุณน่ะคุณจะรู้ทันที เฮ้ย มันเขียนว่าอะไรวะ ฝ่ายบุคคลและธุรการแต่อีกอันนึงฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต่างกันไหม เพราะฉะนั้นคุณรู้คุณดูแค่นี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่า องค์กรนั้นขนาดไหน เวลาไปสมัครงานคุณต้องการความสามารถของคุณอยู่ได้ถึงบริษัทใหญ่ไหมถ้าใหญ่ให้ไปสมัคร ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แต่ถ้าคุณบอกคุณจะใช้ชีวิตง่ายๆไม่ต้องอะไรเยอะแยะมีคนไม่กี่คนมีคนงานมีแม่บ้านมีคนขับรถไปอยู่ แผนกบุคคลและ เห็นไหมการพัฒนาเพราะมันไม่ใช่แค่บอกตรงนี้มันยังบอกได้ด้วยว่า จำนวนของ บุคลากรในองค์กร งงไหมถ้าคุณบอกว่าแผนกบุคคลและธุรการ คุณคิดว่าเขาจะมีคนกี่คน น้อยไหม แต่ถ้าคุณไปเจอฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เฮ้ยคุณต้องรู้แล้วมัน มันใหญ่แล้วนะเพราะมันต้องพัฒนาทรัพยากรของเขาคือมนุษย์ อันนี้คือแท็กติกในการที่เราจะดูว่าเฮ้ยองค์กรนี้มันใหญ่หรือไม่ใหญ่มันใช้คำว่าอะไร เวลาคุณไปสมัครงานคุณจะได้รู้คุณจะต้องแต่งตัวยังไงไป นึกออกไหมถ้าสมมติคุณไปสมัครแผนกทรัพยากร แผนก บุคคลและธุรการใส่ชุดนักศึกษาไป เพราะมันมีไม่กี่คนถูกไหมมันไม่รับอะไรเยอะแยะแต่ถ้าคุณไปสมัครงานในฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต้องใส่สูทเว้ย เพราะคุณมีหน้าที่ต้องไปพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเขาถูกเปล่า เห็นภาพยัง นี่คือเคล็ดลับเคล็ดลับ จะไปฝ่ายพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แต่งชุดนักศึกษากระหลองตองไปคุณจะพัฒนาคนของเขาได้ไหม เห็นเห็นแท็กติกป่ะอันนี้คือแนะนำแท็กติกนะตอนสมัครงานอ่ะดูเลยเขาชื่อขึ้นว่าอะไร อ่ะถัดไป อันนี้คือพัฒนาการถ้าเป็นไปตามนี้มันจะเริ่มจากคนน้อยๆแล้วก็มาที่คนเยอะๆเห็นป่ะคนน้อยๆแล้วก็มาที่คนเยอะๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราต่อไปปั๊บพอเป็นอย่างนี้เรามาดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อำนาจ วิทยาศาสตร์ จิตวิทยาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ จิตวิทยาเกือบหมดเลยเห็นป่ะ Philosophy Maslow Human Capital แล้วสุดท้าย พอคุณใช้จิตวิทยาแล้ว ตัวหนึ่งที่จะทำให้เกิดภาพของการบริหารบุคคลที่ดีที่สุดคือ ค้นพบไหมว่าเขาเก่งอะไร ค้นพบว่าเขาเก่งอะไรแล้วให้เขาแสดงศักยภาพออกมา เพราะฉะนั้นมันเริ่มยังไง ถ้าคุณใช้หลักอย่างนี้ ในการบริหารคุณก็เริ่มก่อนว่าคุณไปเจอองค์กรของคุณคุณจะบริหารงานยังไงครั้งแรก สั่งการ มันทำไหมถ้าทำจบอันที่สองใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องทำยังไง ไปไปไปปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงอะไรให้เขาเขาทำงานได้เยอะขึ้นไหม อันที่สามใช้จิตวิทยาเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร อันที่สี่เข้าไป study เขาว่าเขามีความสามารถยังไง และอันที่ห้า ให้เขาดึงศักยภาพเขาออกมา เห็นวิธีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไหม หนึ่ง คำสั่ง สองวิทยาศาสตร์ทดสอบเขาว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเขาจะทำงานได้ดีขึ้นไหมสามจิตวิทยา สี่ ดูเขาพัฒนาเขาและห้าให้เขาแสดงความสามารถออกมาทั้งหมด หน้าที่ของคุณคือเรียนรู้เรื่องพวกนี้ เวลาออกไป ห้าขั้น ออกคำสั่งดูก่อนเขาทำไหม เอาวิทยาศาสตร์มาไอ้นี่เป็นเหตุเป็นผลกันไหมอันที่สามจิตวิทยาเขาใช้จิตวิทยาเขาชอบไม่ชอบอะไรอันที่สี่ดึงศักยภาพเขาออกมาให้ได้และอันที่ห้า ให้เขาแสดงศักยภาพออกมา เห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นนี่คือ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งปัจจุบันใช้วิธีนี้หมด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดไหนจังหวะไหนแล้ว เราจะต้องมาอยู่ที่ปีนี้ Human เอช อาร์ ดี Human Resource Development เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการพัฒนาทางด้านทรัพยากรมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็น โลกเนี่ยเหลือเล็กนิดเดียว ถ้าคุณเก่งคุณมีความสามารถคุณไปทำงานไต้หวัน คุณเก่งคุณมีความสามารถคุณเป็นตัวแทนบริษัทไปทำงานที่อเมริกา โลกมันคือ global ที่เล็กลง นะครับแล้วตัวที่เปลี่ยนโลกมากที่สุดก็คือคอมพิวเตอร์ และปัจจุบันที่เปลี่ยนมากที่สุดคือระบบสื่อสาร เห็นไหมปัจจุบันมันเลยกลายเป็นว่าเทคโนโลยีต่างๆมีส่วนเข้ามาในการทำพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์มากขึ้นมากมาย บางทีเราทำงานนะกับบางคนเราไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ จิตวิทยาเริ่มหายไปแล้ว เพราะถ้าเราจะคุยกับเขาเรื่องจิตวิทยาเราต้องเห็นหน้าเขาถูกไหม ต้องมีการพูดปะกันต้องมีการพูดคุยกันถูกไหมแต่ปัจจุบันเราไม่เห็นหน้า มันจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก แล้วต่อไปเนี่ย จิตวิทยามันจะสำคัญไหม ในเมื่อเราทำงานกับคนที่เราไม่เห็นหน้า คุณซื้อของ จาก Lazada Lazada เห็นหน้าคุณไหม เห็นมันเห็นหน้าคุณไหม เห็นไหมแต่ Lazada ใช้การเก็บข้อมูลเพื่อเรียนรู้ตัวคุณและคาดเดาว่าจิตวิทยาไปว่าคุณจะ มีความคิดความเห็นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะครับสรุปแนวคิดและทฤษฎีคือ ปัญหาปัจจุบันการขาดแคลนทรัพยากรมนุษย์มีการแย่งตัวบุคลากรกัน มากขึ้น ใครเก่งก็จะถูกแย่งตัวเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกไงถ้าพวกคุณจะเก่งพวกคุณต้องรู้มาก่อนว่าสมัยก่อนอ่ะพวกคุณคือใคร ทรัพยากรมนุษย์มันพัฒนามายังไง ถ้าเขาถามคุณจะได้รู้คุณอยู่ในองค์กรแบบไหน พอคุณย่ำเท้าเข้าไปในบริษัท คุณจะต้องรู้ทันทีว่าบริษัทนี้เป็น bureaucracy scientific philosophy หรือ digital งงไหม ถ้าคุณไปเจอในบริษัท bureaucracy คุณทำไง ไม่ต้องคิดเยอะ รอคำสั่งรออำนาจสั่ง ถ้า scientific ทำยังไงให้มีเหตุและผล ถ้าอยู่ในบริษัทที่เป็นจิตวิทยา ทำยังไงเพื่อดึงศักยภาพเขาออกมา และถ้าเป็นดิจิทัล จะทำยังไง ปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหนึ่ง คุณรู้จักตัวเองไหม ตัวเองคือใครวะ อันที่สอง รู้จักทำเลตัวเองที่อยู่ไหม หัวเตียงตัวเองนอนถูกต้องไหม สีที่ตัวเองใช้ถูกต้องไหม อันที่สามคือทำเล เราอยู่ในที่เหมาะไหม อันต่อไป เรามี โหงวเฮ้งดีไหม ผมเราจะทำสีอะไรน้ำตาลดำแดง เราไว้ทรงผมอะไรเสื้อผ้าที่เราจะใส่ออกไป ลายเซ็นดีไหม เซ็นออกไปแล้วเหมือนเด็กไก่เคียไหมเขาดูจากลายเซ็นเขาก็รู้แล้วว่ามันกระจอกไหม และสุดท้าย เบอร์โทรศัพท์ ที่พวกคุณใช้อยู่อ่ะมันเฮงไหมดีไหมเรื่องเบอร์โทรศัพท์ดีไหม แต่วันนี้ไอ้พวกนี้เล็กน้อย เราจะมาสนใจตัวใหญ่คือ พวกคุณคือใคร แล้วคุณจะอยู่กับเขายังไง ถ้าคุณเรียนรู้ตรงนี้ และคุณเข้าใจมันดีเวลาคุณเอาไปบริหารคนอื่นคุณก็จะได้เข้าใจเขาด้วยเข้าใจป่ะ เข้าใจไหมที่อาจารย์สอนบอก คุณรู้จักตัวคุณเอง แล้วคุณรู้จักคนอื่นก็เท่ากับคุณบริหารบุคคลแล้วถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้น คนที่ประสบความสำเร็จประกอบด้วยห้าอย่าง วาสนาโชคชะตาฮวงจุ้ย การศึกษาและจริยธรรมฮวงจุ้ยยังแยกออกเป็น หกตัว อันประกอบด้วย ธาตุ ทิศทำเลโงเ่เฮงลายเซ็นและตัวเลข อ่ะเรามาดูภาพนี้ ทำไมฮวงจุ้ยถึงแบ่งคนออกเป็นห้าธาตุ แล้วแต่ละธาตุเนี่ยมีอุปนิสัยมีอะไรอย่างไรเราก็มาเรียนรู้เลย ดูนะ น้ำ ไม้ ไฟ ดิน และโลหะ น้ำเกิดปีพศลงท้ายด้วยอะไร ห้าและ หกไม้ เจ็ดแปดไฟเก้าศูนย์ดินหนึ่งสองโลหะสามสี่ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นเลย น้ำ เป็นอาหารของไม้ ไม้ เป็นฟืนทำให้เกิดไฟ ไฟเผาตัวเป็นขี้เถ้า รวมกับซากพืชซากสัตว์ทำให้เกิด ดิน ดินทิ้งเอาไว้ จะมีแร่อยู่ใต้ดิน เห็นไหมเวลาลาวาระเบิดอะภูเขาไฟระเบิดระเบิดอะไรออกมา โลหะ โลหะเอากลับมาใส่ น้ำ นี่คือที่มา น้ำเป็นอาหารของไม้ อาจารย์จะบอกเลยนี่คือสัจธรรม หกพัน ปี ปัจจุบันคุณเห็นไหมว่าเราปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินก็ได้ถูกป่ะแต่ยังไงก็ต้องใช้ พืชรู้จักพืชไฮโดรโปนิกไหม ที่ใช้แค่น้ำถูกไหมมันก็โตได้ เพราะฉะนั้นน้ำเป็นอาหารของไม้ ไม้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมีคาร์บอนมีออกซิเจนมีไฮโดรเจนไม้เป็นฟืนทำให้เกิดไฟ ไฟเผาตัวเองปุ๊บมันจะเหลือแต่คาร์บอนคาร์บอนมันจะกลายเป็นดิน ไฟเป็นขี้เถ้าขี้เถ้าก็คือดิน ดินทิ้งเอาไว้จะมีแร่ต่างๆเข้ามาอยู่ในนั้น ก็คือดินทำให้เกิดโลหะ โลหะเอากลับมาใส่ น้ำ ไม้ ไฟ ดิน และโลหะ น้ำเกิดปีพศลงท้ายด้วยห้าและ หก ไม้ เจ็ดและแปดไฟคือเก้า ศูนย์ดินคือหนึ่ง สอง และ
สามสี่
โลหะคือสาม สี่ ใช้วันตรุษจีนเป็นหลักเพราะนี่คือศาสตร์ทางฮวงจุ้ย ปีที่ลงท้ายด้วยเลขคู่ จะเป็นธาตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น สองพันห้าร้อย สิบหก ลงท้ายด้วยหก เป็นน้ำ สองพันห้าร้อย สอง ลงท้ายด้วยเลขคู่เป็นธาตุ ดิน ถ้าเป็นเลขคี่ เลขคี่ ให้พิจารณาโดยเฉพาะวันตรุษจีนที่จะตรงกับเดือนมกราและ กุมภา ต้องเกิดหลังวัน ตรุษจีนถึงจะเรียกว่าธาตุนั้นเช่นถ้าวันตรุษจีน ตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คนที่เกิดก่อน สิบสามและสิบห้า คนที่เกิดก่อนก็จะกลายเป็นธาตุน้ำ เพราะยังไม่เกินวันตรุษจีนและลงท้ายด้วย เท่ากับลงท้ายด้วยหก ถูกไหม งงไหม เขาจึงเป็นธาตุ น้ำส่วนคนที่เกิดหลังวันตรุษจีนแล้ว ก็เป็นธาตุ ไม้
สำหรับการอบรมวันนี้นะคะ พวกหนูปีสามปีสี่ขอขอบคุณสำหรับความรู้ที่อาจารย์มอบให้นะคะ ในเรื่องการ การเลือกคนเข้ามาทำงาน การดูโหงวเฮ้งตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหม ถูกไหมแยกไปหมดถูกไหมทำอะไรได้ต่างๆมากมาย จึงกลายเป็นว่าสมัยคุณเป็นเจ้าของโรงงาน คุณไม่ต้องมีเยอะแยะคุณต้องการ ผลิตต่อไป เริ่มมีวิทยาศาสตร์เข้ามา